วันนี้ปาวานไปไหนครับ
ไปกับป๊าป๊าครับ
แล้วปาวานไปไหนครับ
ไปป๊าป๊าครับกระโดดกระโดด
โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
กระดูกแบบนี้กระดูกทำท่ากระดูก
ไหนทำท่าผีสิ ผีทำไง
กระโดดเอาอะกระโดดไม่ใช่กระโดดต้องทำแบบนี้
หืม
เป็ดต้องกระโดดกระโดดกระโดดตามทุกอย่าง ปาวานก็เป็นผีก็ต้องกลัวไฟฉาย
ไม่เอาไม่ใส่ตาน้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาโอ้โห เป็นซอมบี้ด้วยอ่ะ
น้ำลาย
โอเค เบาๆครับลูกเบาๆ
ว่าบนนั่นโอ้โห
โนโน่
ไม่จับไฟ
เดี๋ยวเราไปตามไปดูกันนะครับ ปาวานหนูจะไปไหนครับ
ไปเที่ยว
ไปหาใคร
ไปหา
หาใครคะ หาใครนะ หาปลาอะไร ไปเจออะไร เจออะไร เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
หรอ แล้วหนูชื่อเด็กชายอะไรคะ
ชายชา
น้าอะไร น้าอะไรคะ
ครับ
อ๋อน้าสมุทรทองพับชื่อเล่นว่าอะไรคะ
ปาวานค่ะ
ฝากติดตามปาวานเป็ดน้ำกับปาวานด้วยนะครับ พูดกัน ฝากติดตาม ติดตาม
ทำเป็ดน้ำ
ปาวานด้วยนะครับ
ปาวานด้วยนะคะ
มีใครเดินมานะ พี่กังเกยโอเค เดี๋ยวเราจะไปกันหาป้าป๊านะครับ โอเคครับไป
ครับช่วยป๊าป๊าทำงานครับ
โอเคครับ ยิ้มหวานทุกคน ยิ้มหวานสู้ไหม สู้ ยกมือขึ้น สู้ สู้ไหมสู้ สู้ โอเค
สวัสดีครับ
เป็ดมาทำอะไรครับ
มา
มาอะไรครับ
มา
หืมหืม อ่ะไงผีมาเล่นเกมกันแล้วล่ะ ฮะ ผีอยากเล่นด้วยโถ
เดี๋ยวประมาณ กดไว้กดอย่างนี้ไว้กดอย่างนี้ไว้กดตรงนี้ไว้
เล่นเกมอะไร
โยกโยกมือเยอะเยอะ
ต่อสู้ต่อสู้
ไปไปพาพี่ตีพาไปพี่ตีพาไปลูกไป